ขอบคุณ Volvo นะครับที่ให้เกียรติมาเยือน Volvo Studio Bangkok นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของ Say Cheese and Eat นะครับซึ่งครอบครัวเราก็ชอบในเรื่องของชีสอยู่แล้วนะครับแล้วก็คอนเซปต์ของการจัดงานบังเอิญได้เพิ่งทราบด้วยนะครับว่าเชฟที่มาเป็นวิทยากรก็คือเชฟ Norbert นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยเลยนะฮะก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็มีความสุขมากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชีสแล้วก็ได้ชิมด้วยใช่ไหมครับ
อร่อยไหมคะ
อ่าฮะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องชีสนะคะ แต่ละประเภทค่ะ
มีความเป็นกันเองเนี่ยครับผม
รู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy กับการ ทำชีสหั่นชีสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงแล้วก็พวกเราเป็นคนชอบชีสอยู่แล้วด้วยเนาะแล้ววันนี้ก็เหมือนกับได้รู้ หลาย ๆ อย่างของชีสเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับผมแล้วก็ได้ชิมหลาย ๆ ชีสหลาย ๆ ชนิดก็รู้สึกสนุกดีครับ เป็นกันเองครับผมในตัวของงานแล้วก็เชฟที่เป็นผู้ที่เข้ามาเป็นพิธีกรนะครับผมก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในส่วนของชีสแล้วก็ให้ความรู้ได้ดีครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าชอบแล้วก็ happy ดีครับ
ประทับใจมาก
จริงๆเป็นคนไม่เคยกินชีสมาก่อนได้มาลองแล้วก็ลองชิมก็อร่อยดี <laughs> ก็โดยรวมจัดงานโอเค เพราะว่าเหมือนกับมีการเหมือนกับให้ความรู้แล้วก็มีกิจกรรมให้แบบปฏิบัติธรรมเหมือนกับว่าจะได้รู้ว่า วิธีการเรียงชีสทำชีสอะไรเป็นยังไงเนี่ยครับ
ก็อยากให้ลองมาค่ะ จะได้ มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เป็นแบบวอลโว่เหมือนกัน ก็น่าจะมีความชอบที่คล้ายๆกันนะคะ
ได้มีโอกาสนะครับเข้าร่วมนะครับกิจกรรมดีๆในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเหมือนกับเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่ Volvo ได้สร้างสังคมหรือ community ดีๆให้กับลูกค้าของทาง Volvo เองก็ต้องขอขอบคุณ Volvo มาณที่นี้ด้วยนะครับ